อันนี้เก่าจริงนะครับ องค์นี้รหัสขอเปลี่ยนรหัสนิดนึงนะครับ องค์นี้เป็น พี เก้า นะครับ พี ศูนย์ เก้า พี ศูนย์ เก้า นะครับ ก็อันนี้เป็นพระพิมพ์ของท่านหลวงวิจิตรนะครับ เป็นผู้แกะพิมพ์นะครับ ก็อยู่ในช่วงราวปี สองสี่ศูนย์หก ได้นะครับ อายุก็ราวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีนะครับ ด้านหน้าด้านหลังอ่านะครับหลวงวิจิตรก็แกะพิมพ์ได้เก่งนะครับ อันนี้ทุกท่านรู้จักกันในนามของขอบล่างฟันหนูหรืออู่ทองนะฮะ อู่ทองคือถูกต้องนะครับ ถ้าเรียกให้ถูกต้องคือพิมพ์อู่ทอง บางท่านชอบกายภาพแบบนี้นะครับ ผมก็เลยจัดมาให้นะครับ ชอบแบบเนื้อหาแบบเก่าๆ ไม่เหมือนใครนะครับ ยิ่งองค์นี้นี่แบบโอ้โหแบบสุดๆองค์นี้สวย อ่า พิเศษ พิเศษนะครับ โอเคนะครับ ผมลืมนะครับ เปลี่ยนราคา ให้พิเศษ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน จัดโปรให้นะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับ สิ่งใดที่อยากให้ อยากลดพิเศษให้นะครับ ก็จะให้นะครับ อันนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ สำหรับรุ่นนี้ ที่ ศูนย์เก้า องค์ถัดไปครับองค์นี้รหัส พี หนึ่งสาม นะครับ พี หนึ่งสาม ท่านใดชื่นชอบพิมพ์อู่ทองนะครับ ของท่านหลวงวิจิตรนะครับ ก็เก็บได้นะครับ องค์นี้ สวยจริงนะครับ หลายๆท่านได้รับองค์จริงไปแล้วนะครับ ไลน์ตอบกลับมาบอกว่า โอ้โห สวยมากเลยครับคุณเอ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ พระที่ถึงทุกท่านนะครับท่านเลือกองค์นี้มา capture หน้าจอมานะครับ ก็ส่งถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ happy เงินของท่านแท้นะครับ เงินของท่านแท้ พระของผมแท้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังต้องที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะครับ ไว้ใจผมได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นพระที่ทุกท่านได้ครอบครองไปนะครับ จะต้องเป็นพระแท้มีประวัติ และที่สำคัญปิดท้ายด้วยมีพลังพุทธคุณนะครับ องค์นี้เป็นองค์ พี หนึ่งสาม นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปชมองค์ถัดไปกันนะครับ องค์นี้รหัส พี สองศูนย์ นะครับ พี สองศูนย์ พี สองศูนย์ ด้านหน้าด้านหลังครับ อ่าเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับผมจะให้ทุกท่านได้เห็นถึงพลังหยินหยางด้วยนะครับในส่วนของพระแต่ละองค์นะครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ พี สองศูนย์ ก็ ท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้นะครับเก็บได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหนึบแก่งหน่อยนะครับเนื้อโอ้โห เกรดสะบัดนิดนึง อู่ทองนะครับ หลวงวิจิตร ด้านหลังนี่เป็นรูพุนปลายเข็มเต็มเลยนะครับ มีดำๆแทรกอยู่ในพื้นผิวนะครับ ก็ถือว่ามีความ พิเศษนะครับองค์นี้โอเค องค์นี้รหัส พี ห้าสาม นะครับ พี ห้าสาม นะครับ พี ห้าสาม ครับท่านใดชื่นชอบองค์นี้นะครับ พี่ชัยพลนะครับบอกสวยงามจริงนะจ๊ะ <laughs> นะครับขอบคุณครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ท่านใดชอบพระเก่านะครับผมเชื่อว่าทุกๆท่านมองแวบเดียวนะครับรู้เลยนะครับเพราะว่าเห็นบ่อยนะครับ ก็จะรู้ว่านะครับกายภาพพระแบบนี้นี่แบบโอ้โหแบบเก่าจริง ก็ตามกาลเวลานะครับ แต่พระยุคต้นๆนะฮะก็จะประมาณแบบนี้นะครับยุคต้นยุคกลางเนี่ย ก็จะเก่านะครับ บางท่านชอบนะครับ นี่แตกเป็นลายสังคโลกเต็มเลยนะฮะ องค์นี้ด้านหลังก็พิเศษหน่อยมวลสารเยอะเห็นมวลสารเยอะเลย นะครับโอเค อีกสักหนึ่งองค์อ่านะครับองค์นี้รหัส พี หกหนึ่ง นะฮะองค์นี้ก็เก่านะครับ องค์นี้รหัส พี หกหนึ่ง พี หกหนึ่ง ด้านหน้า พี หกหนึ่ง ด้านหลัง นะครับ องค์นี้เก่าเลยนะครับบันไดชื่นชอบนะครับพระเก่าๆนะครับกายภาพนะครับ องค์นี้น่าจะเก่าจริงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกสักหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับ เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นนี้ไม่ธรรมดานะครับผมบอกได้เลยผู้แกะพิมพ์นะฮะเห็นล่ำล่ำบึกบึกแบบนี้นะครับ บอกได้เลยครับ ผมว่าหลายๆท่านทราบนะครับว่าใครเป็นผู้แกะพิมพ์ องค์นี้รหัส พี หนึ่งศูนย์ นะครับ พิเศษครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ก็นำมามอบให้ ห้า องค์นะครับ นี่คือพิมพ์ของท่านหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ อันนี้ก็สร้างราว สองสามแปดสี่ นะครับ ยุคอายุก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ปีนะครับ อันนี้เป็นพระยุค ต้นๆอ่านะครับ พิมพ์ทรงก็ เป็นไงฮะ หนักแน่นบึกบึนนะครับ บึกบึนจริงๆ หลวงศิษย์ท่านนะครับ แกะหนักแน่นมั่นคงใหญ่โตนะครับ โอ้โห คือนี้แตกลายสังคโลกสวยสวยมากเนื้อนี้สวยจริงๆนะครับ ผมบอกได้เลย หลายๆท่านชอบอยู่นะครับ ก็ราคาพิเศษนะครับ วันนี้จะมามอบให้ห้าองค์ด้านหลังเนี่ยฮะรอยปูไต่นะครับรูพุนไปเข็มเพียบ สวยมากนะครับ รุ่นนี้ องค์นี้รหัส พี หนึ่งศูนย์ นะครับ สวยจริงๆ อ่ะเดี๋ยวมาดูองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สอง องค์นี้รหัส พี หนึ่งสี่ นะครับ อ่ะผมอาจจะไม่ได้นำเข้ากล้องกำลังขยายสูงให้ชมนะครับ ไปไวหน่อย ด้านหน้าด้านหลัง ท่านใดชมมาหนึ่งชั่วโมงนี่ก็โอ้โหขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันหนึ่งชั่วโมงนะครับ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ องค์นี้รหัส พี หนึ่งสี่ องค์ที่สามนะครับ องค์ที่สาม องค์นี้รหัส พี สองสี่ นะครับ เอาสักห้าองค์แล้วครับรุ่นนี้นะครับ พี สองสี่ พี สองสี่ ด้านหน้าด้านหลัง ท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะครับนำเข้ากล้องกำลังขยายสูงให้ชมหน่อยนะครับ บางท่านอยากเก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับ ที่บูชาไป ด้านหน้า นะครับ เนื้อนี้แตกลายสังคโลกเลยนะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ บอกได้เลยว่าแฮปปี้เลยใครได้ไปสวัสดีครับพี่สุชาติสบายดีนะครับพี่ อ่านะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ รูพุนปลายเข็มเพียบ โอเคนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ องค์นี้รหัส พี สองห้า นะครับ พี สองห้า นะครับ สวัสดีครับพี่องค์อาจนะครับ พี สองห้า ท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็เก็บได้เลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง อันนี้ก็เป็นรุ่นปิดท้ายแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี สองห้า องค์นี้เป็นองค์ที่สี่นะครับ อีกสักหนึ่งองค์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ให้ห้าท่านได้มีโอกาสได้ครอบครองกัน ด้านหลังนี่สวยจริงๆ คือนี่เป็นหินไปแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับองค์นี้ อีกสักหนึ่งองค์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code เข้ามา บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวัง ครับ ก็ก่อนอื่นยังไงต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านสมาชิก เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งข้อความมาพูดคุยกันอยู่เป็นกำลังใจให้กันตลอดระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงของทุกวันศุกร์นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอให้ทุกๆท่านที่ได้ชมในส่วนของพระสมเด็จนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ และที่สำคัญนะครับ เงินไม่ขาดมือ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่า หยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะ สำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทางก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ